สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวโต๊ะนะคะ ตามคำขอนะคะ มีน้องขอมาเขาชื่อน้องใหม่นะคะ เรามาดูกันเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนแรกนะคะสำหรับโซนตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นกาว TOA นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเทปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบด้ายนะคะ ไว้สำหรับทำแท็กอะไรประมาณนี้เย็บอะไรนี้ด้วยนะคะ โอเค เก็บก่อน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผ้าปูโต๊ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดโอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้ารองปูโต๊ะแล้วก็จะมีฟิวเจอร์บอร์ดด้านหลังนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกเกะนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นปากกาเน้นคำนะคะชั้นที่สองก็จะเป็นสีโปสเตอร์นะคะ ชั้นที่สามก็จะมีเทปแล้วก็เงิน แล้วก็ชั้นที่สี่ก็จะเป็นอันเนี้ยไว้ทำ Royal Soft นะคะ เป็นถุงขนมปัง ก็เกะนี้นะคะก็แรกก็จะเป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆ ชั้นที่สองก็จะเป็นโน้ตนะคะ ชั้นที่สามก็เป็นแท็กที่ทำเองนะคะ มีแค่อันเดียว เดี๋ยวจะมาสอนทำคลิปหน้าละกันเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นสีเมจิก มีอะไรประมาณนี้บลาบลาบลาเยอะแยะ ก็จะเป็นวงเวียนมีอุ๊ย <laughs> ขอโทษค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหินแก้ว แล้วก็จะเป็นลังนะคะลังค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะน้องเรานะคะ แต่ว่าเราก็เอาของไปตั้ง ก็จะเป็นของเราหมดเลยตรงนี้แหละนะคะ โอเค แล้วก็ชั้นตรงนี้ อุ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะสำหรับตรงนี้ก็จะมีเป็นกล่องสองกล่องนะคะ แล้วก็มีหนังสือกระดาษ A4 บางคนถามว่า เดี๋ยวก็มีคนแสดงความคิดเห็นมาแน่นอนว่าสกูชี่หายไปไหนหมดนะคะ ก็ให้เทรดอะไรบ้างนี้ โอเค ก็ดูชั้นต่อไปกันเลย ชั้นนี้นะคะก็จะมองไม่ค่อยเห็น ก็มีปิดชื่อเราก่อน ก็จะมีเป็นพจนานุกรมแล้วก็มีหนังสืออ่านเล่นๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำผมนะคะ ข้างในก็จะเป็นถ้วยตีวิปครีม อันนี้ก็จะชั้นตรงนี้ก็จะว่างนะคะแต่ว่าจะมีถุงโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าไม่ดีไงก็ต้องขอโทษด้วย บ๊ายบายค่ะ